แน่นอนต้นปีกันแล้วเนี่ยนะหลายๆคนเริ่มมีอาจจะเริ่มเรื่องราวใหม่ๆกับบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่นะและบุคคลที่จะมาเป็นไกด์ชีวิตก็หนีไม่พ้นหมอดูอีกนั่นแหละ
อืม
ไม่ว่าใครจะเชื่อหมอดูสำนักไหนอะไรก็แล้วแต่ล่าสุดมีคนดังคนรวยต่างพากันไปใช้บริการผู้ชายคนนี้มากมายนะฮะเขาบอกว่าสามารถทายใจได้แม่นยำเลย
อืม
คุณเป็นปรัสนี
โอเค
นี่ไง
เออ
ปัสนี
ไลฟ์โค้ช
ยังไม่ได้ถามเจ้าตัวเลยว่าเขายินดี
ไลฟ์โค้ช
คุณแป๋วของ
ไหมคุณแป๋วเขา
คุณ
เรา
ยินดีไหม
แป๋ว
อ๋อโอเคยินดี
ลองนะลอง
พร้อม
ยินดี
นะเออขำ
ไหม
ตื่นเต้นเหมือนกันปกติเป็นคนไม่ค่อยดูดวงแต่เมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าไม่แม่นเนี่ยไล่กลับบ้านเลยใช่ป่ะ
นั่นไงประตู
แน่ใจด้วยว่าจะดูให้แป๋ว
อ่ะ
อ่
แน่ใจครับ
คุณสามารถพูดว่าถ้าไม่แม่นปุ๊บคุณต้องยืนขึ้นมาแล้วพูดว่าเลอะเทอะโน่นประตูเปิดเลย
า แน่ใจนะ
ๆแนะนำไปก่อน
ทีมงานช่วยปิดประตูนิดนึง
แน่ใจนะ
โอ้โห
นะฮะเดี๋ยวเราจะ
เราแนะนำชื่อยัง
ยาว
ขอต้อนรับคุณมงคลรอดเที่ยงธรรมครับหรือหมอดูไฮโซสวัสดีฮะ
ยัง เออ
อรุณ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ที่มาของคุณหมอนี่มันคือยังไงทำไมถึงดังขนาดนี้
ทำไม สถาปนาเป็นหมอดูไฮโซใครสถาปนาฮะ
เออหมอดู
ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะผมชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งเลยไม่ได้ไปไฮโซอะไรครับแต่เพียงแต่ผมได้ไปดูไฮโซเนี้ยเมื่อก่อนอยู่กับเครื่องสำอาง
อ๋
ครับ
on tour มันเป็น10 ปีเลยครับเครื่องสำอางหลายๆบริษัท
อ
เอ่ยชื่อได้ไหมครับเซ็นทรัลลอรีอัลเอลกาอะไร
อืม
อ่า
ว่าไปนะครับก็เคยได้ดูคุณสุมณีคุณาเกษมด้วย
อืม อ่า
อ๋อค่ะ
ครับ
พอนักข่าวเขารู้อุ๊บเขาก็เอ๊ะได้ดูเนี้ยตรงเนี้ยแหละเป็นที่มาด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นพ่วงกันเป็น
อืม
แล้วใครเป็นคนบอกว่าคุณแม่นหรือมโนภาพเอาเอง
ใหญ่เลย ผมก็ไม่สามารถจะรู้ว่าแม่นหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ ผมขอท้า
ต้องมาดูจ้ะ
ล่าสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับผม
Facebook ของคุณสุมณีคุณเกษมโดนแฮ็ก
อันนั้นแน่ที่ประกาศอยู่หน้า
แฮก
นะ
วูดดี้เลย
ผมเลยถามคุณต่อว่าใครเป็นคนแฮ็ก
โอ้โหคำถามสุดยอดยากเลยนะครับ
ใครแฮก
เดี๋ยวให้คุณวูดดี้เลือก5 ใบเลยครับ
อ๋อจะตอบด้วยเหรอ
5ใบเลยครับ
คุณตอบได้
ไม่เพราะอยู่ที่ไพ่ไง
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องปะเออ
อยู่ที่ไพ่ขึ้นมาเลยครับ
พระนู่นไงลิฟต์ไง
ลิฟต์นะ
อ๋อ
ลิฟต์ไง
อ่ะ
ยืนยัน
โอ้ ขอตอบคนนี้ได้ไหม
ห้าใบเหรอ
5ใบโอ้คิงดาบเลยอันนี้คือพวกคิงเนี่ยมันคือชนชั้นการเมืองเลยเนี่ย
อุ้ย
แล้วฮะ
คิงดาบคือผู้ใหญ่คือแบบคิงไงตำรวจทหารบุคคลที่ก็มี
เหรอ
power พอสมควร
ครับ
อ่ะบุคคลเนี้ย
แฮ็ก account คุณสุมณีคุณเกษม
ใช่พวกคิงดาบคือวิศวกรในช่างหรืออะไรผู้ที่มีความรู้ทางด้านตรงนี้ได้
เออ
นะครับ
แม่พี่มัมก็ตอบได้
คือเป้าหมายของคิงไง
แล้วผู้วิอาจจะอย่างนี้มันก็ตอบได้
มันจะเชิญออกเลยไหม
ยัง เพราะว่ายังไม่ได้ที่ปัสนีเราอยู่นี่
พี่แป๊บครับ
ปัสนี
ปัสนีโอเค
ผม
เราจะถามคุณว่า
นะดู
เขาคิดอะไรอยู่
นะครับ
และชีวิตนางตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ต้องบอก
นางจะเป็นคนตัดสินใจ
อุ้ยไม่ดีแล้วเสียเซลล์กันนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงก่อนที่จะถามเทคนิคของคุณหมอไฮโซนี่คือยังไง
ดูยังไงก่อน
ผมต้องขอดูลายมือเขาก่อน
เอาดูลายมือก่อนนางจะดู
ผมจะรู้โดยความรู้สึกโดยลายมือเนี่ยผมเห็นลายมือปุ๊บผมก็จะรู้แล้วว่าคนนี้ก็นิสัยยังไงหรืออะไรเงี้ย
โอเค
อืม
ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ ลายมือครับ <laughs> แบบมืออันนี้ผมเห็นเส้นพิเศษของเขาเขามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือกับเส้นลายพระศุกร์คนนี้จะไม่ชอบเอาอะไรมาลกสมองเลยเป็นคนที่ว่าง
โอ้ ดีดีดี
ทำจิตใจให้เกิดแบบสุข แล้วเป็นคนที่แบบขอมีความสุขอย่างเดียวหัวเราะฉันีจะมีหน้าที่อย่างเดียวคือทำให้คน
ปล่อยวาง ด
entertainment ชีวิตนี้ฉันขออย่างเดียวคือฉันมีหน้าที่ทำอะไรก็ได้ขอให้คนมีความสุขและไม่ยึดติดกับอะไรเลยทั้งสิ้น
อ่า
จริงหรือเปล่าฮะ
ไม่น่าเด็กหนุ่มๆชอบ
ก็ใช่ไง
ดูแล้ว happy
นั่นจริงหรือเปล่าฮะ
จริงค่ะ
ตรงเหรอฮะ
ใช่
ความคิดในใจเขาอยู่ตอนนี้เป็นยังไงฮะ
เลือกให้ผม5 ใบเดี๋ยวผมจะให้ดู
น่ากลัว
ยังได้อยู่นะหมอยังได้อยู่นะ
ความคิดของคุณอ้าวดนตรีมานิดนึงไหม
ความคิดในใจตอนนี้เลยเหรอฮะ
น่ากลัว
จ้ะ
อ่า
อยู่ที่ไพ่ขึ้นมา
ว่าตอนนี้ คุณคิดอะไรคุณอย่าหลอกตัวเองคุณอย่าหลอกนะฮะถ้าสมมติแม่นพวกเราจะเริ่มดำเนิน
อยู่ที่ไพ่
ความคิดเดียวหรือว่าห้าความคิด
รายการต่อ
ไม่5 ใบนี้ผมจะตีเป็น
เขาบอกได้เลย
คำพูดนะครับเลือก5 ใบ
โอเคอันไหนก็ได้ใช่
คุณเลือก
ได้แล้วแต่เลยครับ
ไหม
นะครับ
ดูคุณตื่นเต้นนะฮะ
โอ้ มีคนมาอ่านความคิดฉันอะ
คิงดาบ 10 เหรียญ นะครับ Temperance
อ่านความคิดมันจะช่วยอะไรได้บ้าง
นะครับ
ไม่ก็ดูว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่
The Fool โอ้โห
อ๋อ
โอ้ The Fool
ขอเป้า
เนี่ยเขาไม่ยึดติดเรื่องทรัพย์หรืออะไรเลยนะเขาอยากจะหาเงินมาให้เกิดกับคนมีความสุขคือเขาเสียสละเพื่อส่วนรวมครับ
อืม
อืม
เขาอยากแล้วเขาต้องทำให้ได้ด้วยคิงดาบ
อืม
โอ
10 เหรียญ้ 10 เหรียญก็คือเงินทองหรืออะไรเนี่ยพวก Temperance ก็คือเปลี่ยนแปลงแลกเปลี่ยนและ The Fool คือ
อืม
ความสุขไม่ยึดติด
อ๋อ
คือเอามาให้บรรดาลให้คนอยากได้กันเท่าไหร่นักฮะฉันจะหาให้
อืม เออเออ
จริงเหรอ
อ้าวจริงไหมคุณเป๋า
จะว่าไปก็ใช่นะ
<laughs>
คือ
เมื่อกี้ที่คุณคิดอยู่คือคิดอะไรตอนนี้คุณคิดอะไรอย่างนี้จริงป่ะ
ปกติเนี่ยอย่างเมื่อตะกี้เนี่ยหรือว่าตลอดเวลาที่แป๋วคิดเนี่ยแป๋วจะเป็นคนคิดเรื่องของความสุขความสำเร็จทรัพย์ มูลนิธิเลี้ยงสัตว์
อืม
หมาข้างถนน
อ๋อเหรออันนี้ไม่รู้จักว่าคุณเป็นอย่างนี้จริงๆ
อ๋อ
มัน
เออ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 
ไม่รู้ดิคือแป๋วเป็นทรงเนี้ย
ไม่นี่คือสิ่งที่ ในสมองคุณคิดอยู่
อยู่แต่เรื่องเนี้ยค่ะ
ทำประโยชน์
อยู่แป๋วจะวนอยู่แต่
ทำให้คนอื่น
เนี่ยเห็นไหมครับไพ่
เรื่องเนี้ย
The Fool คือไม่ยึดติดเป็นเลขศูนย์อยู่
อืม
อ่า
แล้ว
เขาก็บอกเมื่อกี้นี้
อ่า
เออ
วันนั้นคุณทายคุณมดดำคุณเคยไปเจอกันแล้วครั้งนึงคุณทายว่าไงคุณทายว่าไง
<laughs> จ้ะ ผมทายว่าคุณมดดำเนี่ยตอนนั้นเขาลองบอกผมอยากจะรู้เลขรายการแล้วดูให้ผมหน่อยผมตอนนี้อาจารย์แม่นจริง ผมคิดอะไรอยู่ผมก็ให้คุณมดดำเปิดไพ่เขาขึ้นมา8
อ่า อ่า
ดาบเขาเบื่อเขาอยาก
โอ
อ่า
ไปเที่ยว
้ อย่า
อ่า
แล้วผมก็บอกว่าเขาต้องพาร่างมา
คือตอน
นานแล้วใช่ไหม
ทำงาน
คือไม่ใช่นานมากสองก็คือมีรายการใหม่วางไว้ให้บอกว่าจะทำรายการไหนปี
เออพาร่าง
อืม
หน้าจะทำรายการไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะก็คือมีคนเขาแบบว่าเตรียมขึ้นรายการให้
อ่า อ่า อืม
ก็ทุกคนก็ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นเขาต้องดูเนี่ยเดี๋ยวมีงานใหม่ๆนะอะไรเงี้ย
อ่
เออนี่
ตาม
า
ก็บอกว่าเบื่อ
สไตล์ อยู่ดีก็บอกคุณไม่ทำคุณไม่ทำเลยใช่ไหม น้องก็เลยมองไป ซึ่งในใจก็คืออย่างนั้นอยู่แล้วไง
เออ
เออ
ก็คือไม่เอาเลยอ่ะ
เออ
เออ
แล้วก็
เออ
เขาบอกเขาจะไปเที่ยวไง
คุณเบื่อ อยากไปเที่ยวอยากจะพักอะไร
มดดำ
อ๋อ
ดูเราดูคนละ
อย่างเงี้ย
เออ
ใบมากว่าเราคิดอะไรอยู่
อ่าได้คนละใบได้ไหม
คนละใบว่าเราคิด
คนละใบเหรอครับ
สรุปคุณให้ผ่านหรือไม่ผ่านฮะ
อะไรอยู่เอาคนละใบคิดอะไรอยู่
เฮ้ยผ่านผ่าน
โอเค
นะ
ให้
ผ่านนะ
โอเค
ผ่านนะ
ยังไม่ต้องกลับมาต่อไป
โอเค
มายุรา
คุณมายุรานี่กลัวการดูดวงไหมฮะ
ไม่นะ แต่มันก็ไม่ได้ดูบ่อยดูว่าพี่คิดอะไรอยู่
โอเค
นะครับดูนะครับใบหนึ่งดูนะครับ3
โอเค
เหรียญเงินความมั่นคง
ทำไมน้อยจังล่ะสามเหรียญ
ไม่ 3 เหรียญนี่เป็นอะไรที่พิเศษนะไม่ได้แปลความหมายว่าแย่นะคือแปลความหมายว่างานมีเต็มไปหมดพวก3 เหรียญนี่ลูกค้าเก่าสิ่งเก่าบุคคลเก่าคือแปลความหมายว่าอันเนี้ยมั่นคงอันนี้ไม่ต้องกลัว3
อืม อ่า
เหรียญเขาเป็นไพ่พิเศษ
อื
คือแปลความหมายว่าคุณ
หรอ
ม
ยังไงมีรายได้ตลอดอ่ะ ใบนี้เป็นไพ่เด่นถูกต้องอันนี้พวกเหรียญเนี่ยคือเงินเงิน
รวย อืม
คุณ
เห
ทอง
เคยดู
รอ
ดวงให้บัวดอเดี๋ยวค่อยดูตอนจบแป๊บหนึ่ง คุณเคยดูดวงให้ดารายังไงบ้าง
ทำไม
เออ
อย่างหมายถึงว่าดาราคนไหนหรือว่าอะไรครับ
ฮะดาราที่คุณดูมาแล้วแบบเขาบอกว่าแม่น
อ ย่างล่า โอ้โหหลายคนคุณทัศน์คุณนิ้งนี่เมื่อก่อน15 ปีเลยนะ
อืม
นู้นเลยผม
มันนานไปนะมันนานไปนะ
นานจัดนู้น
ไป
ฮะ15 ปีที่แล้วเนี่ย
เกิดทันนะเกิดทัน
ฮะ
เกิดทันอันนั้นข่าวลงข่าวเต็มไปหมดเลยไงก็เลย
นะ ยังทันอยู่ใช่ไหม
อืม
แบบไอ้ตรงนั้นอะครั้งนั้นผมก็เลยกลัวความแม่นหนีไปเลยออกจากวงการเหมือนกัน
เอาอย่างนี้คุณบอกคุณแว่น
ครับผม
เออ
ขอดูคนนี้เนี่ยแหละพูดจริงตรงๆ
อ่ะลองดู
โอ้
เพราะฉะนั้นคุณดูซิว่าเขา
ผมคิดอะไรอยู่นะ
คิดอะไรอยู่แล้ว
โอ้โหขอ5 ใบได้ไหม
5 ใบ
ละเอียดหน่อย5ใบมันจะได้มีราย
อ๋อห้าใบ
5 ใบ
ละเอียด
5 ใบเลยเหรอ
โอ
ห้าใบ
้
โอ้ยวุฒิมันไม่ได้ยากหรอกหยิบไพ่5ใบเนี่ยเร็วหนึ่ง
ขอสักนิดหนึ่ง นะครับ 5ใบหนึ่งนะครับโอ้โหอัศวินดาบฉันต้องทำให้ได้โอ้กีฬาอย่างเดียวเลย <laughs> กีฬาอย่างเดียวเลย Hangman อัศวินดาบ2
แฮง
ไว้
เหรียญ
แมนเนี่ยโอ้
แฮกแมนนะไอ้นี่
มีแฮงแมนด้วย
เดี๋ยวฉันจะฟิตใหม่ร่างกาย
เออ
<laughs> ฉันจะฟิตใหม่ Hangman ฉันปวดฉันมีอะไรต่างแต่เดี๋ยวฉันจะต้องทำให้ได้อันนี้เขาคิดอย่างเดียว Hangman อัศวินดาบ King ดาบหนึ่งดาบเนี้ยร่างกายอย่างเดียวเลยนะครับเห็นไหมไพ่มันขึ้นมาอัศวินดาบคืออะไรการต่อสู้การฝ่าฟันแล้วหนึ่งดาบฉันต้องทำให้ดีฉันต้องแบบ firm อ่ะ
โอ้
อืม
หรือเปล่า
ตรงหรือไม่ตรง
ตรงปะ
อ่ะ
ไม่ตรงอ่ะ
ไม่ตรง
เออคิดเรื่องอะไร
ไม่ได้แต่ผมคิดถึงพิธีกรรับเชิญที่จะมาวันพฤหัสนี้ว่าจะเป็นยังไง
อะไร อุ้ยอย่างนี้เดินกลับแล้ว
พิธีกรใหม่ตื่นมาคุย
เออเออ
แต่ยอมรับว่าเมื่อคืนนี้อาจจะคิดเรื่องสุขภาพบ้าง
อ๋อโอเคก็เป็นไปได้
อ่า
อันนี้มันคิดไพ่มันขึ้นมาพร้อมกันนะ
คือมัน
เดี๋ยวเดินกลับเลยนะเนี่ย
อ้าวยังไงก็ถือว่าโอเคนะคะ
โอเค นะฮะ
คุณว่าคุณสรุปซิคุณว่ายังไง
ขำๆไป เออ
ก็โอเควันนี้คือคุณก็แบบพวกนี้มันพวกหัวบนหัวไม่ค่อยเชื่ออยู่แล้วนึกออกป่ะ
เออเออ
นี่ถูกต้องที่ไพ่ไม่ขึ้นมาว่าเชื่อดวงเลยนะ
ออก ไม่เชื่ออยู่แล้วต้องไอ้ปัสนีของเราเป็นคนตัดสินว่าแม่นหรือไม่แม่น
แม่นหรือเพ้อเจ้อ
แม่นหรือเลอะเทอะ
แต่ว่าแมน
อ่า
โอเค โอเค
อ่ะ
ไอ้แม่มันไพ่มันไออุ่นอยู่เห็นไหม
ไม่ไออุ่น
นี่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อหลังรายการ
ครับผม
เอาละครับและแน่นอนเนี่ยแหละฮะเรากำลังบอกว่าเนี่ยแหละครับเป็นหมอดูที่เขาหลายๆคนพูดถึงในกระแสไม่ว่าจะเป็น
คุณทั้งสองท่านนะเออ
หมอดูไฮโซหมอดูไฮโซ
โซเชียลเน็ตเวิร์กหรืออะไรที่เขาเรียกว่าหมอดูไฮโซวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนรายการเราแล้ว
ครับ
ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
คุณแป๋วขอบคุณที่แวะมาร่วมพูดคุยกับเรานะ
ค่ะ
จ้า
NPL คอร์สหน่อยคุณแป๋วอย่าลืมติดตามด้วย
อ่ะ
NLP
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 ช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
NPL นั่นมันตลาดหุ้น
เออตลาด